สุดนะคะ
อืม
สาวกคนที่ใช้ Facebook ค่ะ
เออเอาเตรียมเตรียม
เขาเตรียมจะมีการเก็บค่าบริการแล้วนะจ๊ะนะคะถ้าตีเป็นเงินไทยประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อเดือน ซึ่งบริษัทเมตานะคะ
เออ
บริษัทแม่ของทาง Facebook เนี่ยนะคะเขาก็มีการประกาศเก็บค่าบริการจากบัญชีหรือว่า Account นะคะ ที่ต้องการขอเครื่องหมายถูกหรือว่าติ๊กถูกสีฟ้านั่นเองคุณแม่นะคะ เป็นเครื่องหมายตรวจสอบยืนยันสีฟ้าของเมตานะที่
อืม
เอ้ยเขาบอกว่าคืออันเนี้ยมันจะเป็น ได้รับการตรวจสอบว่าเป็นบัญชีหรือ account จริง
อืม
น่าเชื่อถืออะไรอย่างนี้อุ้ยแต่
อืม
อันนี้น่าจะเป็นการพาณิชย์ไหมเหมือนเหมือนเหมือนเป็นลักษณะคือเพจอะเป็นเพจอะ
อืม
นะที่แบบเออเหมือนเหมือนเพจข่าวสวคอย่างนี้ไหมแต่ถ้าเป็นเป็นลักษณะของ
อืมอืม
Facebook ส่วนตัวเราก็ไม่ไม่ได้ต้องการที่จะไปติ๊กถูกเป็นความน่าเชื่อถืออะไรแบบนั้นอยู่แล้วเนาะเออนะคะเออถ้าเป็นลักษณะแบบนี้คือเขาบอกถึงว่ายืนยันว่าไม่ใช่บัญชีปลอม
เออใช่ไหม อ่า
เออเป็นบัญชีของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเก็บค่าตรงเนี้ยนะคะประมาณสี่ร้อยสิบสี่บาทต่อเดือนถ้าเป็นเงินไทยนะคะหรือว่า สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐ การเก็บค่าเครื่องหมายตรวจสอบยืนยันสีฟ้าอันนี้นะคะเขาก็จะเป็นไปตามแบบแผนของ ซี อี โอ คือ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนั่นเองนะคะแล้วก็ จะมีการให้ใส่รหัสด้วยนะคุณแม่เป็นลักษณะของเลขบัญชีเลขบัตรเลขบัตรประชาชนของเราบอกบอกกันให้เตรียมตัวนะคะแต่ว่าประเทศสองประเทศแรกที่เขาจะเก็บก่อนก็คือออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์เออนิวซีแลนด์นะคะไทยของเราวันไหนเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาบอกกันอีกทีหนึ่งเนาะ
อืม ออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์จ้ะ